แอบเลี้ยงหมา1วัน ถ้าวันหนึ่งกล้วยหอมและคูณหายไปทำไง บ้านจะเงียบ ซื้อมาจริงๆนะเนี่ยเซอร์ไพรส์
ฮะนี่เซอร์ไพรส์จริงนะ
อุ้ยหลุดแล้ว เฮ้ย จะเลี้ยงเปล่าบอกก่อน
เอาตัวนี้
ว้ายแค่ตัวเดียวก็สนุกสนานแล้ว
เอาไปซื้อกับบิวไง
เออ
อยากได้
แกไปเจอที่ห้างมา
ผมไม่เชื่อ
เอ้าก็นี่ก็พามาบ้าน
จนกว่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วยังอยู่
สวัสดีค่ะทุกคนบอลราพิว Bew Varaporn นะคะ ทุกคนรู้ปะ ว่าใครที่ไปดูคลิป One Day with BB พา BB ฟาร์มหมาบิวจะบอกอะไรให้เหตุการณ์วันนั้นอะ อันนี้เป็นคลิปลับจริงๆไม่มีใครรู้จริงๆยกเว้นบิวกับน้องผู้ช่วยบิวต้องล็อกห้องอะต้องล็อกห้องนะจริงๆล็อกเลย ล็อกละคือว่าจริงๆอะมันมี list ของคอนเทนต์หนึ่งที่บิวอยากทำมานานแล้วทุกคนเพราะว่า บิวอยากแกล้งแม่คือแม่เขาเป็นสาวกของหมาพันธุ์หน้าย่นแบบร่างกายบุกบักบุกบักอย่างเงี้ยแบบแน่นๆนะแน่นๆคือแกชอบมากจริงๆอะทำการบ้านมาหลายเดือนแล้วมันไม่มีเวลาทำไงทุกคนเพราะบิวทำงานใช่ป่ะบิวก็เลยแบบ ติดต่อไปหลายๆคนว่าแบบเฮ้ยมีให้เช่าหมาพันธุ์ปักไหมวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่มีโอกาสที่บิวอะมีน้องผู้ช่วยคนใหม่ที่เขาเข้ามาใช่ป่ะแล้วบิวก็เลยไปถามเขาบอกว่าเออพอจะมีเพื่อนที่แบบมีหมาพันธุ์ปักไหมจะแบบขอเช่ามาแกล้งแม่หนึ่งวันหน่อยทุกคนทีเนี้ยกลายเป็นว่าบ้านเขาอะพี่สาวเขาเลี้ยงนี่ลงคิวถ่ายแล้วเรียบร้อยแป๊บนึงนะ วันที่29 shooting ห้องหาน้องหมาก่อนนี่ ย่นถูกใจคุณแม่ไหมครับผม น่ารักมากน้องแบบประมาณแบบ 2-3 ขวบอะทุกคนแล้วแบบน่ารักมาก นี่ดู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 นี่เห็นแบบนี้ใครจะอดใจไหวใครจะไม่เลี้ยงไหวเพราะฉะนั้นคลิปนี้บิวจะแกล้งแม่แล้วก็ไม่ใช่แม่คนเดียวทุกคนเลยว่า บิวจะขอเลี้ยงหมาอีกหนึ่งตัวขอเล่าอีกเรื่องนึงได้ป่ะแล้วบังเอิญวันนี้ที่บิวถ่ายอยู่อ่ะมันเป็นวันที่บิวอ่ะกำลังจะถ่าย One Day with BB พอดีแล้วปรากฏว่าอะไรป่ะทุกคนน้องบีบีร้องไห้เกิดอยากได้หมาบิวแบบ oh my god คืออีก2วันฉันกำลังจะถ่ายคลิปแกล้งทุกคนในบ้านเอาหมามาเลี้ยง แต่อยู่ดีๆบีบีก็อยากได้น้องหมาแต่อยากได้พันธุ์แบบยอร์กเชียร์เพราะว่าเขาอะไปเห็นแบบหมาตัวหนึ่งที่ชื่อปีโป้ที่เป็นพันธุ์ยอร์กเชียร์ที่อยู่ร้านขายอาหารสัตว์ตอนเขาไปซื้อของเล่นให้กับกล้วยหอมและคูณเขาก็เลยแบบอยากได้คือไปปะกันตรงนั้นอะไปเจอกันตรงนั้นแล้วก็แบบอยากได้แล้วก็ร้องห่มร้องไห้พ่อแม่ก็แบบเลี้ยงไม่เลี้ยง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 เราก็เลยต้องแบบไหลอะทุกคนเข้าใจกับเขาว่าสายน้ำไหลตามสายน้ำไปเรื่อยๆปะ วันเนี้ยวันที่บิวถ่ายอยู่เนี้ยไม่ใช่วันที่บิวจะแกล้งทุกคนนะแต่เป็นวันที่บิวจะต้องพาบีบีอะไปฟาร์มหมาแล้วบิวตกใจมากแบบเฮ้ยหลานรู้ใจเราได้ไงว่าเราอะ แกล้งทุกคนพาหมามาเลี้ยงตัวหนึ่งคือแบบบ้านเราอะคิดเลยว่าไม่มีสมาชิกใหม่แน่นอนแต่ว่าแบบ บีบีทำให้มันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นก่อนโกกลายเป็นว่าวันนี้บิวต้องถ่ายคลิป One Day with BB พาบีบีฟาร์มหมาแต่วันจันทร์บิวต้องทำคลิปแอบเลี้ยงหมา1วัน รู้แล้วเหยียบไปก่อนนะธนินไม่รู้แม่ไม่รู้โบไม่รู้เฮียไม่รู้พี่บุ๊กไม่รู้บีบีไม่รู้ลุงน้อยไม่รู้จบ ถือว่าคลิปนี้เป็นการที่เราได้ฉลองบิวติดกล้องวงจรปิดใหม่เพิ่มอีก2ตัว นี่คือมุมนี้เนี่ยทุกคน มุมนี้มันเป็นมุมที่แบบบ้านเราชอบมารวมตัวกันใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอะมุมนี้บิวเลยตัดสินใจติดเพิ่มกล้องตัวนี้เลยทุกคน กับอีกตัวหนึ่งคือนี่ทุกคนเห็นป่ะทุกคนเห็นหน้าบ้านป่ะเนี่ยตรงนั้นอะ คือติดเข้ามาให้มันเห็นลานหน้าบ้านอะ สวัสดีค่ะทุกคน บอลราบิวบิวราบอลนะคะ เด้งๆดึงๆวันนี้ happy มากวันนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่าย vlog ทำงานกันนะคะทุกคน1วัน vlog ไปเรื่อยไปเปื่อยดีกว่าอ้าวน้องแรคคูนกินอะไรครับแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกออ้าวกล้วยกล้วยกล้วยไปส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม อาม่าทำอะไร
มาปอกแอปเปิ้ลให้เด็กๆกิน
รู้สึกว่าเวลามีหมาแล้วมีความสุขไหม
มันก็เป็นเพื่อนนั่นแหละ
เหรอหูย
กลับมาจากทำงานนะหูนี่ลู่จ้ะ
จริงเหรอถ้าวันหนึ่งกล้วยหอมและคูณหายไปทำไง
บ้านจะเงียบ
อุ้ยเศร้าไหม
มันก็เงียบนะ
เศร้าไหม
มันก็เคยมีมันวิ่งอะเนาะ
อุ้ยเอาแล
มันก็คง้เงียบอะ
ว ไม่อยากให้มันหายไปเลยเนาะมันน่ารักอะ
เอาไปไว้บ้านสวนอากาศดีๆ
มันเป็นกำลังใจที่ดีเวลาเราทำงานเสร็จเวลาก่อนเราไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะ
แหละถ้ามีที่มันวิ่งอะมันจะสบายก็ว่า
แม่พูดเรื่องเดียวกับบิวปะเนี่ย เหมือนพยายามจะหาที่อยู่ใหม่ให้มันนะดูดิดูดิรักอาม่าที่สุดเฝ้าอาม่าตลอดเลย
พอแล้วเดี๋ยวมีบอกว่าแพง
หลงรักไหมหลงรักไหม
รักอยู่นะ
แม่ธนินเราเลี้ยงหมามาปีหนึ่งแล้วรู้ป่ะ
ปีหนึ่งอะ
ปีหนึ่งแล้วอะไปส่งมามีป่ะนี่เขาไปส่งมามีเขา ไปส่งมามีบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะบ๊ายบายแม่ชอบทำหมาหลุดอย่าทำหมาหายนะวันเนี้ย
ไปฉี่ไปฉี่ ไม่หายหรอกมีกล้วยคอยจ้องจ้อง
นี่เขาจะมาส่งตรงนี้ทุกตลอด เวลาไปทำงานบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ แรกไหนกล้วยอยู่ไหนโอ้วันนี้กล้วยอยู่นี่มันไม่ไปแล้วนะ คือต้องบอกทุกคนก่อนนะตอนแรกอะธนินจะไม่รู้แผนการสู่รู้ต้องใช้คำว่าสู่รู้เลยเนี่ยแอบดูโทรศัพท์คุยไลน์กับน้อง
ก็ตอบไลน์ให้แจ้งไงแล้วก็กดเข้าไปเจอความลับไง
หวังดีผิดที่ผิดทาง
หวังดีจะตอบไลน์น้องให้ตอนนั้นแจ้ว่ายน้ำอยู่ เราก็เลยแบบเอ้ยเห็นน้องพิมพ์มาเอ้ยโอเคเดี๋ยวตอบให้
ย้อนกลับภาพกลับไปดู ธนินแย่มากเลยอะ
ก็เมื่อกี้น้องไลน์มาคุยอ่ะ
แอบดูแชท
น้องไลน์มาคุยกับแจ้อ่ะ ก็เลยเห็นเลยอ่ะ
เห็นเลยเหรอ
ก็ช่วยจ้อยตอบไลน์น้องไง
งั้นต้องร่วมมือกันนะ
ได้ดี
วันนี้เราจะให้กล้วยหอมและคูณกลายเป็น หมาตัวเล็ก
กี่ตัวแท้
ฮะ
กี่ตัว
3
จริง
ใช่ แบบจาก2เป็น3ให้กล้วยหอมและคูณหายไปแล้วเป็นหมาตัวใหม่มาแทนแล้วตั้งชื่อเหมือนเดิมเลยว่ากล้วยหอมและคูณ
ถ้าเกิดเราตั้งชื่อใหม่ไปเลยอะกล้วยหอมและคูณนูเทลล่าชาเขียว
โอ้ ไม่กล้วยไข่สาลี่แอปเปิ้ลโอเค3 ตัวทุกคน
กล้วยไข่สาลี่
เดี๋ยวเรามาดูนะคะน้องกล้วยไข่น้องสาลี่น้องแอปเปิ้ล
อ่ะ
หน้าตาเป็นยังไงบ้างฉลองครบรอบ1 ปีแอบเลี้ยงหมาอีก3ตัว
อืม
แต่ว่าเราเลี้ยงจริงนะนี่รู้ป่ะ ซื้อมาจริงๆนะเนี่ยเซอร์ไพรส์
เลี้ยง ฮะนี่เซอร์ไพรส์จริงนะ ถ้าเลี้ยงจริงนี่เซอร์ไพรส์นะ
<laughs> ไหวไหม ถ้าเลี้ยงอีก3ตัวไหวไหม
โอ้ยไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วเด้อ
<laughs> มันถึงเวลาแล้วค่ะ เราซึ่งหายไปจากบ้านหลังนี้ ไม่มีใครจับได้โอเค เคลียร์งานอะไรต่างๆเยอะมากเครียดมากการทำธุรกิจมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ บอนดี้เจลลี่ผิวคอลลาเจนค่ะ อร่อยมากรสพีชญี่ปุ่นไม่เครียดไม่ใช่งานปัญหาต้องมีทุกวัน เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆแก้ไปอย่างมีความสุขแต่สิ่งที่เรามีความสุขในทุกๆวันคือการหาอะไรสนุกๆทำ มา อ้าวอยู่ข้างบนเหรอ ฮะ ไปไหนอะ อ๋อทำถึงกี่โมงกับโบอะ ฮะ อ๋อ ฮัลโหลโบ ให้มาไปกี่โมง บ่ายโมงเหรอ มาเปล่ามีอะไร แม่ มันบอกให้ไปบ่ายโมง อะไรนะ ไม่เอามันไปวิ่งออฟฟิศธนีมีย่า อ๋อ ว่างอยู่ เคลียร์งานเพิ่งเสร็จไงเดี๋ยวเอาไป อุ้ยใครมาธนินมาพอดีเดี๋ยวเอาไปวิ่งออฟฟิศธนินนะ ไปเที่ยวนิดนึงก็ได้อะ แค่นี้ก็เรียบร้อย ดูนี่ดูเวลามันวิ่ง ดู เป็นอย่างเงี้ย นี่นะคะ ภารกิจซ่อนตัว ของกล้วยหอมและคุณ เพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ เฮ้ยเขามาแล้วเหรอ อุ้ยน่ารักมาก
อารากันหรือเป็นไอเนี่ยครับ
อ๋อเป็น
ว้า
เกือบแล้วนะ
เอาไหม
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอันนี้ชื่ออะไรคะ
ยังไม่ตั้งชื่อเลยเรียกแต่อ้วน
อ้วนห้ามหลุดเลยนะธนินห้ามหลุดธนินห้ามหลุดนี่คืออาหารของมัน ไปเลยอุ้ยหลุดแล้ว
มันเห่าฝนอยู่
เด็กคุยก่อนลูก นี่ถ้ากล้วยหอมหลุดคือเหนื่อยกว่านี้ประมาณ10 เท่านะ โชคดีนะที่เป็นแรคคูนเนี่ย ไม่เป็นไรลูกเขาไม่ได้ทำอะไรลูก แล้วอยู่เขากลัว มันกลัว โชคดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวฝากพี่เลี้ยงดูแลนะลูกนะ อันนี้จากร้านอะไรนะคะเห็นใน TikTok
Happy Dog Q ครับสีขาจอมซนครับใน TikTok ฝากด้วยนะครับ
เชื่อไหมคะว่าตอนที่บิวอะไประยองเฮียบ้ากับพี่บุ๊กดูคลิป อยู่แล้วบอกให้บิวซื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่งจากร้านนี้
ไส้เหรอครับ
ไส้ค่ะน้องไส้
ขายไส้เยอะอยู่นะครับน่ารักมากเลย
กล้วยหอมนี่ไงเหมือนเป๊ะเลยอ่ะ
เหมือนเลย
อันนี้เหมือนมากอันนี้ไอ้แรดใช่ เฮ้ยเป๊ะเลยเนี่ยสองสีเนี่ย
จะซื้อเหรอเฮีย
เนี่ยดูอยู่เนี่ย
ดิ
ฮะ
confirm ครับ
โอ้โหปล่อยมันอยู่งั้นเถอะ
เอาไหม นี่
สีขาจอมซน
นี่
โดนนะโดนนะ
ใครซนกว่ากันอ่ะ
น้องกล้วย น้องไงลูกน้อง เวลาที่บิวทำงานทำธุรกิจหนักๆบิวก็มักจะชอบทำคลิปแกล้งคนอื่นค่ะแบบเป็นสิ่งที่ทำให้บิวรู้สึกผ่อนคลายจิตใจและบิวมีความสุขมากๆที่ได้แกล้งคนอื่นค่ะ เรากำลัง วิ่งไปที่บ้านนะทุกคน ก็คือ เราจะให้น้องหมาเนี่ยไปแทนกล้วยหอมแล้วก็แรคคูน เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูลาดเราก่อนว่า คนที่บ้านของเราทำอะไรกันอยู่ ไปดูค่ะ เอาถุงผ้าไปต้อนรับสมาชิกใหม่ เฮ้ยแม่ปะ ไม่ใช่ตกใจ ไม่แป๊บเดียวเขาอยู่ตรงนั้นไปเลยธนินสู้ๆนะเหมือนจักรวาลลิขิตมาแล้วว่าให้ธนินรู้เพราะว่าถ้าธนินไม่รู้บิวเหนื่อยกว่าเดิมประมาณ10 เท่า ในกระเป๋าของเธอนั้นมีอะไร น่ารักมากเลย น้องกล้วยแล้วเร็วเหนื่อยแล้วลูกเหนื่อยไหมวันนี้ กล้วยอย่ากัดกล้วยไม่ดื้อกล้วยธนินเร็วกล้วยจะหนีออกจากบ้านแล้วเร็ว
ปิดประตูก่อนปิดประตู
ปิดประตูเลย กล้วยไม่กัดโซฟากัดนิ้วกัดนิ้ว ขี้เล่นมาก สุดๆ อย่างคนอ่ะ อันนี้ไปแล้ว อันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้ว อุ้ยขี้ ฮะ ขี้เหรอ ตายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอโบบอกว่าให้ไปเลย
โอเคโอเค
มันบอกว่าด่วนเลยนะเพราะว่ามันจะถ่ายบิวด้วย
โอเคได้เลย
มาเลยนะมะ เจอบ้านโบนะ
จ้า
เริ่มภารกิจที่จักรวาลมอบให้เราแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อแม่มากินน้ำ
อ๋อมากินน้ำ แม่ช็อกปะ
คำแรกที่แม่พูดอ่ะ
ให้ทายให้ทาย ไอ้บิว ไม่ เขาว่าแม่จะถามว่ามาไงมันเป็นใครเนี่ยมาไง มันเล่นกระดูกอะทุกคน คือซนกว่าแรคคูนกับกล้วยหอมอีกอะแต่แม่จะไม่สงสัยเสียงเพราะว่าจะเป็นเสียงกล้วยหอมแรคคูนแม่รีบมาก่อนบ้านจะพัง มันสามารถพังบ้านได้นะ ลิฟต์แค่นี้ หมาเย็นสบายเราอะ
ไอเราร้อนมากเลยเนี่ย ถึงหน้าแม่ บิว
มันเล่นสายไฟแล้ว
แล้วแก
มันกัดสายไฟปะ
ไปเอาออกไหม
ไป
แค่เรียกไปพี่เข้าไปเก็บ
ตายแล้วคดีพลิก โอ้ยเล่นกันอย่างเมามันมากเจ้าของมาแล้วเจ้าของมาแล้ว โชคดีนะทุกคนธนินเข้าไปกัดสายเครื่องนวด โอ้ my god สมชื่อนะสีขาจอมซนที่เจ้าของเขาตั้งให้ธนินต้องรีบออกมาแล้วค่ะธนินต้องรีบออกมาแล้วค่ะตอนนี้เวลาทำอะไรอย่างนี้มันมักจะมีเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นเสมอ เช็ดขี้ทันปะ
ไม่ทัน
ในมือถืออะไร
จะเช็ดอยู่แล้วแม่มาพอดี
แม่มา เอ๊ะแม่ไม่เห็นเหรอ แม่ไม่เห็นเว้ย
เฮ้ย หมาใครเนี่ยมาอยู่ในบ้านเลยบิว บิว หมาใครนี่
แล้ววิ่งตามแม่ มันวิ่งตามแม่เลยอะ ไม่เอาแล้วนะพอแล้วแกเช็ดขี้ให้หมาด้วย
ใช่
ตอนนี้ต้องมาเฉลยแล้วไหม
เฉลยไป
เฉลยไป
หมาใคร ใครแล้ว
เอามาเป็นเพื่อนกล้วยหอมและคูไงแม่
มึงดูหึงหมด
โอ้โหแม่น่ารักป่ะ
ไอ้บิว
กล้วยไข่
กล้วยไข่สาลี่แอปเปิ้ล
เห็นไหมติดแม่เลยนะ
โอ้ยดูดิ สาลี่อะไรชื่อสาลี่
บิว
ตามแม่แล้วนะแม่
เอามาจากไหนเนี่ย
ซื้อมาดิ
บ้าดิ
จริงๆเอามาเพื่อนเป็นเพื่อนกล้วยหอมและคูเห็นแม่ชอบหมาพันธุ์หน้าย่น ดีใจไหม
เอา
เขาคิดว่าผู้เล่น
แม่ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นแล้วไงบิวก็เลยตัดสินใจว่าไหนๆไม่มีลูก
ใช่ไม่ตัดสินใจไม่มีลูกเลี้ยงหมา
เอาไม่มีลูกบิวต้องหาคนเลี้ยง
ไม่อันนี้คือ
เดี๋ยวแล้วกับกล้วยไปไว้ไหนนี่
พอไปเอาทิ้งนี่เอานี้มาแทน
ไม่ได้
เปลี่ยนมาแทนไม่อยากเลี้ยงแล้วไซบีเรียนอะ ต้องทำเป็นว่าแม่หลอกโบว่าแม่จะเลี้ยงหมานะ
มันหลอกได้ด้วย
ได้บอกว่าโบถือกระเป๋าให้มาหน่อยวางไว้แล้วเราก็ปล่อยให้พื้นบอกว่าอันนี้ของมาเองนะเอามาเลี้ยงบอกเงี้ย
โอเค
อยู่ไหนอะ
อยู่บนห้อง
โบมาเปิดประตูให้เจ้หน่อยดิ
ไม่มีน้องอยู่เลยข้างล่างอะ
ไม่มีจะมาถ่ายคลิปสัมภาษณ์หน่อย โอเคโอ้โหนานมาก
แย่เลยครับ
สวัสดีครับทุกทีถ่ายกับพี่นินยังอันนี้เป็น vlog ไปเรื่อยไปเปื่อย
เดี๋ยวรอประมาณบ่าย
พี่นินบอกว่าบ่ายโมง
ไม่เจ๊จะสัมภาษณ์สุธีกับโบอันนี้เป็นคลิปแบบว่าเจ๊สัมภาษณ์ว่าอุปกรณ์ในครัวที่โบกับสุธีใช้ที่สุดคืออะไร
เทคโนแก๊ส
ทำไมถึงชอบเทคโน
ไม่รู้พี่นินแนะนำ
แล้วสุธีอะปกติสุธีถ้าไม่เจอโบสุธีใช้เครื่องครัวอะไร
ใช้เตาแก๊สนะ
ใช้เตาแก๊สใครมา
แม่เมือง
อะไรอ้าวแม่จะสัมภาษณ์เครื่องครัวพอดี
โบอยู่ไหน
อะไรแม่โบงงไปหมดเลย
มาเดี๋ยวครับ
อย่าแกล้งอะไรกันนะเนี่ย
โบถือกระเป๋าให้มาหน่อย
ไม่ได้
ไม่
ทำ
เร็ว
อย่าแกล้ง
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไงม้าก็มีอะไรจะมอบให้
โอ๊ยอะไรไอ้เชี่ย
มามอบให้
ไอ้เชี่ยหนูมาจากไหนลูกเลี้ยงเหรอ
ใช่เลี้ยง3ตัว
จะบ้า
อันนี้ไม่ใช่เป็นคลิปเจ๊นะอันนี้มาขอให้เจ๊ถ่าย
โอ้ย
ซื้อมาเลี้ยง
พันนี้ม้าชอบเนี่ย
ใช่อันเนี้ยแกขอร้องให้เจ๊ซื้อมาเลี้ยงแม่อะแม่ขอร้องให้เจ๊เลี้ยง
ไม่รู้กูดีใจมากเพราะกูชอบหมาแต่กูไม่ได้อยากเลี้ยง
ชื่ออะไรรู้ป่ะชื่อกล้วยไข่
ไม่บาสบิวโบ นี่กูเป็นตัวนี้
ไม่ชื่ออันนี้ชื่อกล้วยไข่อันนี้สาลี่แอปเปิ้ล
ออกไปเลยไอ้บาส
อย่าเหยียบอย่าเหยียบบาสบาสอย่าเหยียบบาส
นี่บาสตัวนี้บาสตัวที่ฉี่
อันนี้ใครบิวอะ
บิวเหมือนเฮียมากอะ
จากไหนอะเอาดี
ๆจากแม่
แล้วมันจะตัวมันนี้เหรอ
ใช่ใช่
เชี่ยน่ารักว่ะ
ภูมิใจมากเลยแม่ทำไมซื้อพันธุ์นี้อยากรู้
มึงก็เฉลยจากที่เหอะตลก
มึงถามแม่อะถามบอกโบไปว่าทำไมอยากเลี้ยง
แม่ชอบพันธุ์หน้าย่นแต่เอามาถึง3ตัวด้วยกัน
แกบอกว่าอะไรป่ะแกบอกว่าแกมีครบทุกอย่างแล้วยกเว้นหมาหน้าย่นที่แกอยากได้
คือวันก่อนอ่ะที่เราเซอร์ไพรส์แม่กันแม่บอกว่าม้ารู้สึกว่าม้าประสบความสำเร็จหมดแล้วไม่ต้องการอะไร
ใช่แกต้องการหมาหน้าย่น
ไม่แกต้องเลี้ยงปักไม่ใช่พันธุ์นี้
แกบอกว่าชอบพันธุ์นี้
แกชอบปัก
มันหุ่นกำกามแกชอบงับงับ
อุ้ยเจ็บอ่ะงับเจ็บอ่ะ
อันนี้กล้วยไข่นะ
มันเล่นทำไมหน้ามันแก่เร็วจังวะ
มึงลองทำหน้าย่นดิหน้ามึงก็แก่
เอาดีๆของใคร
โบคุยกับแม่แจ้ไม่รู้เรื่องเลยอันเนี้ยถามแม่ดิ
น่าจะของใครเลยยืมมาเล่นนั่นแหละอุ้ยถ้าเรามีหมาโบคงมีความสุขอ่ะอย่าเล่นกับเพื่อนน้องเขาหลับอยู่นี่ขนาดออฟฟิศกูไม่ได้เลี้ยงนะมึงดูพนักงานกูดิไม่ได้ทำงานอ่ะ
นี่เลยทุกคน
แล้วแรคคูนกับกล้วยเจย
มันกัดปะ
จะเหลือ
รักเลยรักกัน
จะเหลือแล้ว
รักกันจริงๆโอเคทุกคนคลิปนี้ก็แม่เซอร์ไพรส์เราเลี้ยงหมา
เย้
แม่รู้สึกไงบ้างที่วันนี้ลูกๆดีใจที่แม่เซอร์ไพรส์
ก็ดีที่ลูกชอบ
แต่ว่าเรา
ของใครเอาดีๆ
ของเจ๊โบ
ไม่ให้กูไม่เอาไปอยู่นี่
สาลี่แอปเปิ้ลกล้วยไข่
สาลี่อยู่นี่ลูก
นี่คือกล้วยไข่
ไอ้กล้วยหอมตอนเด็กๆก็อยู่ในนี้นะ
ใช่กล้วยหอมกับแรคคูนตอนเด็กก็อยู่ในนี้น่ารักมาก
มาตัวนี้ไว้ตัวนึง
อุ้ยน่ารักเอาไง
ไอ้เล็กเห็นยัง
เอาตัวนี้
ไอ้เล็กเห็นยัง
ดูหน้าสักที
ไปไหนไม่ได้หรอกตอนเนี้ย
กินมันเนี่ย
เอาไว้ตัวนึง
อุ้ยอ่ะเนี่ยแม่ให้แล้วเอาไหม
ดูมันเดินดิ ชอบมันอย่างเงี้ยแหละ
แม่เดินไปแผ่เลยอ่ะ
มันอ้วนไง ทำไมมันกินเยอะขนาดเนี้ย
ไม่ก็ถ้าเกิด
เฉลยสิ
ไม่ก็ถ้าโบจะเอาแม่ก็ให้ไง
เออโบเอา
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ตั้งชื่อเลยเจ๊ตั้งชื่อให้เอาไหมวะดัมโบ้
เอ้ย ดัมโบ้
ดัมโบ้
กิ
นอะไรมาดูโกโบหลงรักหลานแล้วลุงน้อยมาถ่ายคลิปพอดีโบมาเลี้ยงหมา3 ตัว
ของบ้างสิ
เอ้ยได้ลุงน้อยได้คนเลี้ยงนั่นแหละลุงน้อยดีใจมากอ่ะ
ให้ลุงน้อยมาเล่นเดี๋ยวลุงน้อยจะหลงรัก
ใช่จะเลี้ยงเปล่าบอก
เอาตัวนี้
พูดจริงพูดเล่นมึงอย่าเอาตลก
เท่าไหร่แจ้ตัวนี้
เอาตัวนี้ลุงน้อย
ไม่แพงอ่ะร้านนี้เขาไม่แพง อ่ะของฟาร์มยืมเข้ามา
เด็ดมากมึงชอบอย่างเงี้ย
อุ้ย
โอ้ยลูก
จากอันนี้ปะน้าหมาสีขาขาวจำได้ปะคนนั้นแหละ
เออคุ้นๆว่ะ
คนนี้แหละเจ้าของ
เหรอ
น้องตัวนี้นะครับเป็นน้องตัวเมียนะครับตัวนี้น่ารักนะ น่ารักทุกตัวไม่มีตัวไหนไม่น่ารัก สีพอดีมากหน้าแบ่งชัดเจนนะครับสวยๆเลย
เขาน่ารักมากเขาขับมาจากอยุธยานะลุง
จริงเหรอขับมาเพื่อเอามาให้เราดูนะ
ใช่เขามากัน4 คนเขาบอกว่าเขาเห็นลุงน้อยแต่แกตอนเขาขับรถผ่านเขาบอกเป็นแฟนคลับลุงน้อย
เอาดีๆดิ
จริงนี่
เออ
ชอบไหมเอาไหมคนเลี้ยงสักตัวหนึ่งไหม
สายแมวก่อน
อยากไหมเอาดีๆเลยเอาแบบ 100% เลยถ้าไม่อยากพูดเราไม่อยาก
ไม่อยาก
ทำไมอ่ะมันมีเพื่อนนะ
เราจะเอาเวลา
โบไม่มีใครอยากเลี้ยงหรอกแต่พอเลี้ยงมันก็รักทุกคนแหละ
เอออุ้ยตัวนี้น่ารักมากอ่ะมึงหน้ามันน่ารักมาก
ขาดสะบัด
เอาส่งตัวเนี้ย
อุ้ยพูดจริงพูดเล่นโบรับผิดชอบคำพูดด้วย
ลุงน้อยกูเลี้ยงหมานะ
เห็นอะไรเปล่า
มาชิกใหม่
แม่เลี้ยงน่ารักไหมน้องหมาล่า
อุ้ยพันอะไรวะเนี่ย
มีตรงนู้นอีก2 ตัว
ว้าว
3 ตัว
อยู่ที่บ้านอีก
เลี้ยงหมด
แล้วใครเลี้ยง
อันนี้ชื่อน้องหมาล่า
อุ้ยหมาพันอะไรวะเนี่ย
หมาพันธุ์เป็นบูลด็อกเป็นบูลด็อกเนี่ยมี2 ตัวนะเอาเปล่า
โอ้เอาเถอะเอาให้เต็มที่เลยใครอยากเลี้ยงเลี้ยงเลยมาถึงตัวนี้ตัวเต็มที่แค่ไหน
นี่เท่านี้
ก็ประมาณนี้
เล็ก
หมาก้ามอะ
ก็ใหญ่ใช่ไหม
ก้าม
อ๋อไอ้ปูไอ้ที่มันพิทบูป่ะคล้ายๆพิทบูป่ะ
เป็นบูลด็อกอะเล็ก
อ๋อที่มันเดินอย่างนี้ป่ะ เหี้ยแล้ว3 ตัว
3 ตัวน่ารักหมาแม่ไม่เอาไปเลี้ยงอะแม่เอาไปเลี้ยง
ไม่ใช่แล้วเอาดิเอามีงานปะเนี่ยใครซื้อ
นี่ซื้อเองอ่ะถาม
ไปซื้อกับบิวไง
เดี๋ยวไปเจอที่ห้างมา
มันทำไมอยากได้ไม่ได้ดูหน้านะทุกคน แม่ซื้อเองไง
มันไม่ไหวแล้วเนี่ยมันง่วง
ไม่ อยากได้ อย่างนี้ได้ยังไง
เหมือนที่ดูดวงเขาบอกว่าปีนี้จะมีสมาชิกเพิ่ม
เอาละแม่สนุกสนาน
จบ ไปขับรถไปดูอีก2 ตัวอยู่โน่น
ว้ายแค่ตัวเดียวก็สนุกสนานแล้ว
น้องหมาล่ามาลูกปะ
ที่น่ารักว่ะ
ไม่ต้องไปกินนมแล้วถึงเวลาแล้วลูกปะหามา
เออค่ะ
ว่าไม่เชื่อ
ไป เอ้าก็นี่ก็พามาบ้าน
จนกว่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วยังอยู่กล้วย
กล้วยบอกตัวนี้เราที่กูตามหาอยู่อ่ะ
อุ้ยตายแล้ว
ไหนตัวอะไรเนี่ย
น้องกล้วยนี่น้องหมาล่า
แม่เลี้ยง
รับเลย
ของแม่หมาแม่
จ้า
แม่เลี้ยง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถืออะไรอะ
อุ้ย
บอนดี้
ใช่
โอ้ my god
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาจะให้แล็กดู แล็ก ตัวนี้ที่หาอยู่บ้าน
มาดูอยู่มาดูอยู่
ระวังนะ
เฮีย
เฮ้ยแล็กไม่ได้นะ
อย่าไม่ได้แล้วห้ามเล่น
ตัว
เอาเลี้ยงไหมให้บีบีอยู่ปะ
ว่าทำไมเยอะแยะอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวกลับมาค่ะบีบีต้องชอบแน่เลยอ่ะ
เอา หมาล่า
เฮ้ยระวัง
มันมาไม่ได้
น้องหมาล่า
แล็กคือแล้วแล็กคือแล้วบิว
นี่โครงการสำรวจแล้ว โครงการสำรวจกิจแล้วน้องหมาล่าลูกน้องหมาล่าเนี่ย
3 โมง 4 โมง
เล็กแล้วคุณยังไงก็รักเล็กคุณนะแม่ให้ภารกิจวันนี้สำเร็จไหม
สำเร็จ
สำเร็จโอเคทุกคนวันนี้คลิปแกล้งเลี้ยงหมา1 วันก็เป็นสำเร็จที่เรียบร้อยจนทำให้โบเกือบจะใจอ่อนเลี้ยงได้ค่ะถ้าโบเลี้ยงแม่อนุญาตปะ
แล้วแต่เขาเลย
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวคลิปหน้าใครอยากทำคลิปอะไรอีกนะคะก็คอมเมนต์มานะคะสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วค่ะ บายบายบาย